ขุดคุย แอบหวัง ว่าฉันจะต้องได้ใส่ พอฉันอุตส่าห์หอบมาตั้งไกล มันต้องได้ใส่สิวะ ลด มึงต้องลด และก็ต้องลด ลดจนได้ใส่ ใช่ไหมใช่ไหม บ่ได้ใส่ให้มันหู้ไป อืม สิ่งที่ฉันหวังกับสิ่งที่ฉันกำลังทำ มันจะทำได้หรือเปล่า มันต้องได้ใส่เนาะแม่น้อยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ เดือนนี้มันมันเดือนหยังนี่ฮะ เดือนนี้มันเดือนอะไร เดือนมีนา จะสิ้นเดือนมีนาแล้ว เมษาพฤษภาพฤษอ่ะ อีกสามเดือน มันต้องเป็นไปละสิ อีกสามเดือนจะไม่ได้ใส่เชียวหรือ หอบมาตั้งกวางตั้งไกล ก็บ่ได้ใส่ ซื้อแบ่งกันกับอีบีบี อยู่อัน อยู่พัทยา แบ่งกัน ที่จริงแม่น้อยว่าตัวนั้นแม่น้อยใส่ได้แล้ว เผลอๆรวมนะ อย่าว่าไปนะ เว้าบาป หาว่า อย่าว่าเด้พี่น้อง โตนั่นน่าสิได้เด้ ตัวใหญ่นั่น น่าสิได้แล้วด้วยซ้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอง ก็จะได้หน่อยอยู่นะพี่น้องนะ ก็สิพอได้อยู่เนาะ เมืองนอกเขาเจ้าก็บ่ถือเนาะ สิอ้วนสิหยังใส่ขาศอกขาสั้น โค้งสามสั้น ขาลายกำกา ก็พอได้อยู่เด้อ เออเนาะ สวยอยู่เด้เนาะ ใส่กระเสือยืดสิซื้อมาใหม่เนาะ เนี่ย พอได้พอได้ พอได้อยู่ พอได้อยู่ พอได้อยู่พี่น้อง เห็นว่ากระได ความฝันตัวบานนี่ ตอนอ้วนมันสิบ่อยากแต่งตัวเด้ พอน้ำหนักลดแล้วมันจะมีอารมณ์อยากจะแต่งตัวเนาะ อุตส่าห์แย่งกันกับอีกะอีเธอ อีกระเทยคนนี้คน อุตส่าห์แย่งกันกับลูกอย่างดีนะเนี่ย ก็พอได้แล้วเนี่ย ได้อยู่ เห็นว่าก็ได้ เดี๋ยวลองตัวต่อไปดู มีอยู่สามตัวแย่งก็มันมา แบกมาว่าซามาดูตัวที่สาม ตัวที่สอง ตัวที่สามบ่าว นี่ ก็โออยู่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่กระแลกกิ่ง แลกกิ่งหลายอยู่ ใส่กระแลกกิ่งสีดำ ใส่เสื้อยืด สวยๆ มันก็จะเท่ๆ เก๊กๆท่า เออ มันก็เข้าทาอยู่ได้แหละเนาะ มันต้องเอาลงอีกอยู่ มันต้องทันแม่หนาฮ้อนนี่ เป็นยังมันสิบ่ทัน เอาจกอยู่ใส่ละกระเป๋า นี่ ก็เลิศก็เวอร์อยู่ เห็นว่าก็ได้ก็เท่อยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ เอาออกอีกจักหน่อยบ่น้อยดอกก็อีกสี่ห้าโลพุ่นละจังสิใส่ตาฮักเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้โตนี่น่ะแอวหลวม แอวหลวมนี่ มันจะมีโตโตเมื่อกี้เอวพอดี ตัวนี้จะเอวหลวมไปหน่อยนึง แต่คันลงมันก็ถ้าเฮาลงอีกจักสี่ห้าโลท้องเฮามันก็สิลงนำเนาะ มันก็สิใส่สวยกว่านี้หั้นนะเอาถึง เสื้อมัดชายเนาะ สมัยตะกี้บ้า สมัยแต่เป็นสาววัยรุ่นเพิ่นสิใส่จังซี่ล่ะ ตะกี้ตะกี้เว้าถึงตะกี้เนาะว้ายเท่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวตัวที่สามลองเบิ่ง รอมันตาย ตัวที่สามตัวนี้ตัวนี้จะน้อยกว่าหมู่พี่น้อง ตัวนี้จะน้อยกว่าหมู่ จะน้อยกว่า แต่ก็สวยอยู่ ต้องเอาลงอีกนั่นแหละพี่น้อง ลงจากสองสามกิโลเนาะ อีกประมาณห้าโลแหละกำลังสิพอดี สิได้ใส่งามๆกำลังอวบ อีกห้ากิโลกำลังอวบเนาะ คิดว่า คิดว่า ห้ากิโล สู้ต่อ สู้ต่อ มันต้องหาอีหยังมาแบบว่า ตอนที่อ้วนมันบ่มีคิดดอกอยากจะแต่งตัวอย่างมากก็ใส่ยืดกางเกงวอร์ม ใส่สุดอุญุอุญาก็ได้ แต่ว่าพอผอมเนาะมันก็ เออใส่หยังมันก็โอเคนะ ถ้ามันผอมแล้วมันก็ใส่สวยไง มันก็โอเค นี่ไงเราก็ใส่แบบนี้ก็ได้เนาะ ใส่ละกระเป๋าผ้าก็อีกข้างหนึ่ง เนี่ย พอผอมแล้วมันก็จะใส่สวยเห็นไหม มันก็จะใส่สวยอยู่ข้างนอกเนี่ยเฮาหาสิบกว่าแล้วมันบ่เหลือดอกเฮาว่ามันนางงามสาวไทย <laughs> ความแตกความเป็นไร่ง่ายมันมีเบิดเลยพี่น้อง แต่ว่าเมืองนอกเขาว่าเขาบ่นั่นกันเนาะ มันก็จะต้องทำได้ คนอื่นเขาทำได้ เรายังทำเราก็ต้องทำได้ มันสิดื้อด้านซ้ำใดข้อยก็สิกดมันลงน้ำหนักนะมึงสิดื้อกว่ากูบ่มึงสิเก่งกว่ากูติทำกระเพาะลำไส้นี่ มันเริ่มดื้อตาต่อต้านเฮาแล้ว มันบ่อยากลดมันย้านเฮา มันย้านมันเสียเปรียบเฮาเฮาก็ต้องเอาชนะมันให้ได้เนาะ อุ้ยเท่อะเท่เท่ ไปแบบเท่ๆ แกแบบเท่ๆก็ยังดี สวยในรูปแบบของเฮาค่ะ จะไปสวยแบบคนอื่นเฮาบ่แม่นนางแบบเฮาสวยในรูปแบบของเฮานะคะ ยังไงก็โอเค โอเค พลังใจกำลังมาแล้วพี่น้องต่อไปนี่กำลังใจกำลังมานะคะ สู้ต่อไม่รอแล้วค่ะ สู้ต่อไม่รอแล้วค่ะ อ้าวไป เป็นกำลังใจข่อยเด้อข่อยจะเอาอีกห้ากิโลข่อยจะได้ใส่กางเกงขาสั้นเด้อพี่น้องเด้อ จุ๊บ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 